คุณเคยคิดไหมครับว่าการกินข้าวกับใครสักคนหนึ่งอาจเปลี่ยนทั้งมุมมองในการใช้ชีวิตของเราได้ วันนี้เราจะพาไปนั่งกินข้าวแบบที่คาซึโอะ อินาโมริ นักธุรกิจระดับตำนานของญี่ปุ่นเคยทำ ไม่ใช่แค่อิ่มท้อง แต่เพื่ออิ่มใจและอิ่มปัญญา เพราะสำหรับอินาโมริ การสังสรรค์ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ไม่ใช่แค่ชนแก้วแล้วกลับบ้าน แต่เป็นห้องเรียนขนาดเล็กของชีวิต ที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องคนอย่างลึกซึ้ง จอหก part ที่ หนึ่ง โต๊ะอาหารคือสนามฝึกของผู้นำ ในองค์กรของอินาโมริไม่มีห้องประชุมใหญ่ ไม่มี PowerPoint แต่มีร้านเหล้าเล็กๆ หลังออฟฟิศที่ใช้แทนสนามซ้อมของผู้นำ การกินข้าวด้วยกันคือวิธีที่ดีที่สุดในการดูคนและเข้าใจคน โดยไม่ต้องถามเรซูเม่ การกินข้าวร่วมกันบอกได้มากกว่าการสัมภาษณ์งาน สิบ รอบ นี่คือหลักคิดที่อินาโมริใช้สร้างองค์กรอย่างเคียวเซราและพลิกฟื้น เจ เอ แอล หรือ Japan Airlines จากล้มละลายให้กลับมาบินได้อีกครั้ง ในยุคที่ใครๆก็พูดถึงเรื่อง Networking อินาโมริบอกว่ากินข้าวด้วยใจกับเพื่อนร่วมงานสำคัญกว่าไปแลกนามบัตรกับ ซี อี โอ หนึ่งร้อย คน จอกหก part ที่ สอง ความลับของบทสนทนาไร้กรอบ ที่โต๊ะอาหารไม่มีตำแหน่ง ไม่มีหัวหน้า ไม่มีลูกน้อง ความเป็นมนุษย์จะค่อยๆ ไหลออกมาเหมือนสาเกอุ่นๆ หลังคำที่ สาม อินาโมริใช้เวลาตอนดึกพูดคุยกับพนักงานธรรมดา ไม่ใช่เพื่อควบคุม แต่เพื่อเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของพวกเขา เรื่องมันซึ้งตรงนี้ครับ ครั้งหนึ่งมีพนักงานใหม่คนหนึ่ง เมาแล้วเผลอพูดแรงกับอินาโมริว่า ผมไม่เข้าใจว่าคุณทำงานไปเพื่ออะไรนักหนา ชีวิตมันสั้นนะครับ ทุกคนเงียบกริบ แต่รู้ไหมครับว่าอินาโมริตอบยังไง เขาหัวเราะแล้วพูดว่า เพราะชีวิตมันสั้นนี่แหละ เราถึงต้องทำสิ่งที่มีความหมายให้เต็มที่ทุกวัน ซึ่งว่าคืนนั้นพนักงานคนนั้นกลายเป็นผู้บริหารมือขวาในอีก สิบ ปีถัดมา จอกหก part ที่ สาม สังสรรค์แบบญี่ปุ่นสอนให้กล้าเป็นตัวเอง ญี่ปุ่นคือชื่อเรื่องความเป็นทางการ แต่ที่โต๊ะเหล้าของอินาโมริ กลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ล้อกันแรงบ้างก็มี เคยมีพนักงานที่เอาเรื่องเจ้านายดูข่าวแล้วร้องไห้มาเล่าเป็นมุก อินาโมริยิ้มแล้วบอกว่าท่านนายไม่ล้อฉัน ฉันคงไม่ได้รู้ว่าฉันยังเป็นมนุษย์อยู่บ้างหรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเพราะในวงข้าวเราไม่จำเป็นต้องเป็นใคร เราแค่ต้องเป็นตัวเรา จอหก part ที่ สี่ การสังสรรค์คือกระจกสะท้อนวัฒนธรรมองค์กร อินาโมริเชื่อว่าถ้าอยากรู้ว่าองค์กรนี้จะไปรอดไหม ไม่ต้องดูยอดขายหรือ Market Share แค่ดูตอนที่พนักงานกินข้าวด้วยกัน หัวเราะกันแบบจริงใจหรือเปล่า มีใครนั่งเงียบเหงาอยู่มุมห้องไหม องค์กรที่ไม่มีรอยยิ้มในห้องกินข้าว ก็มักจะไม่มีพลังในห้องประชุม การสังสรรค์ไม่ใช่แค่การแบ่งปันอาหาร แต่คือการแบ่งปันหัวใจ และหัวใจนี่แหละ ที่จะทำให้คนธรรมดากลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุด ฟังจบแล้วลองถามตัวเองดูครับ คุณได้กินข้าวกับใครแล้วได้ใจเขาบ้าง แล้ววันนี้คุณได้เปิดใจคุยกับคนรอบข้างมากพอหรือยัง หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าสังสรรค์สไตล์อินาโมริ เขียนโดยฮปโปะ มาซาโตะ และคุโบะ ชุนสุเกะ เล่มบางอ่านง่าย แต่เรียกน้ำตาและรอยยิ้มได้สลับกันแบบไม่รู้ตัว นี่แค่เศษเสี้ยวของสิ่งที่หนังสือเล่มนี้มอบได้นะครับ อย่าให้คุณไปหามาอ่านทั้งเล่มเลย รับรองว่ากินข้าวครั้งหน้า คุณจะมองโต๊ะอาหารต่างออกไปแน่นอน ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ